พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีพี่น้องกันอยู่ในรถเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สาวอุบลไปบ้านปู่พี่น้องปู่เพิ่งส่งผม สมาสีปังดางปันหาง กะหลอกบัดนี้พี่น้อง <laughs> ตื่นแต่ตีห้าพี่น้องเอ้ยวนแฟนมานะคะได้ยินข่าวว่าอันเฮ็ดเพิงออกอีกนะคะอุปกรณ์พร้อม เสื้อเหลืองไปยังอันสาวอุบลจังใส่เสื้อเหลืองว่าติพี่น้อง เสื้อกันฝนนะคะนี่ เพราะว่าอันมันหอดยามอัน ขยิง ขยิงกวางนำพี่น้องก็เลยใส่สีแบบ ให้มันมีสีแหน่พอให้เขาฮู้ว่าเป็นคนนะคะบ่ก็สิ ก็สิซื้อถูกยิงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแฟนขับรถไวไปเด้อพี่น้อง อุบลบ่ โอ้ ได้ยินข่าวว่าอัน เห็ดออกสาวอุบลนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป็นคืออันสาวอุบลบ่ค่ะ โอ้ยโพดโพนอนก็บ่หลับเมื่อคืนนี่ฝัน <laughs> โอ้ฝันดีค่ะฝันว่าได้เก็บเห็ดเผิงเก็บสาวเอาสาวเอาหอบเอาหอบเอาห้องทั่วป่าอยู่ ซาใจนั่นอยากเข้าป่าคู่มือพี่น้องมันหักไกลแห้งนะคะ เดี๋ยว สาวอุบลสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้ฮอดก่อน อีกไกลเติบอยู่ค่ะพี่น้อง สาวอุบลว่า สาวอุบลว่า <laughs> รถคันใดมากอะแซงเข้าไปแซงเข้าไปสาวอุบลว่าสินะพี่น้องโอ๊ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดอั่นฟังสาวอุบล <laughs> บ่ทันนะสาวอุบลเว้าไวพี่น้องไปค่ะ เดี๋ยวฮอดป่าสาวอุบลสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดเฒ่าเบิด เห็นบ่ค่ะ พี่ พี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่เอาได้บ่นี่นั่น โอ้ ขามัน เบิ่งค่ะ ตัวถากินเบิดเลย นี่พี่น้อง เอาบ่ได้ นะคะพี่น้อง สาวอุบลมาหอแล้วค่ะ โอ้ยม่วนเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เพิงค้าลายค่ะเท่าละ พูด เห็ดเถาทีมเบิด นี่ค่ะพี่น้อง เฮ้ย เถา เฮ้ยดอกหนึ่ง น่ะ นี่พี่น้อง เถาอีกล่ะ โอ้ย จะได้แนวนี่ บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งตีล่ะ นี่ เท่า โอ้ ไปไปหาเบิ่งอัน เฮ็ดเผิงค่ะเดี๋ยวเสาบนสิท้ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อเห็น กำลัง กำลังออก โอ้ย ยังจนเมื่อย โอ้ เมื่อยกับพี่น้อง มีอีกบ่ มันมันมัน พี่น้อง เฮ็ดหนังไก่ค่ะ งามงาม นี่ค่ะ พี่น้อง จักเฮ็ดอีหยัง ให้อีกก่อนค่ะ เพื่อได้ สองดอกนี่บ่อ๋อนี่เด็พี่เด็พี่น้อง ค่ะ มันกำลังออกอีก ค่ะ กำลังโผล่ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกว่าท่านใหญ่ เห็ดหนังไก่ค่ะ โมอยู่ไสเอิ่นว่าเด้อโม เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งบ้าน พี่น้อง เห็ดหนังไก่ค่ะ โอ้ สาวบนบ่เอา เต็มตู้อยู่ พี่น้องเห็ดทักคันดาเรลค่ะ นะคะ พี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดอีหยังค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เต็มอยู่เต็มค้อนเลย สาวบนบ่หูค่ะว่าเห็ดอีหยัง พี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย แฝดสาม แฝดสี่ไหม สาวบนถ่ายรูปก่อน ค่ะ โอ้ยสะออนบ่ สะออนบ่มึงพี่น้องสาวบนพออีกละเบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ อะไรบ่วะตัวนี้เอาไปไหนดอกค่ะ เป็นไร เบิ่ง สาวบนสิตัดขาทีหลังเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่เฮ็ดทักคันตะเรค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องแม่นพอดเด้อปุ่น เห็นบ่ค่ะโอ้ โอ้ย สาววนจันสะอ่อนดิ ดิ โอ้ย ปุ่นพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ปุ่น โอ้ย เก็บจนวิ่งเบิ่งสาววนไทยก่อน ถ่ายรูปก่อน